แต่การมีเป้าหมายที่ชัดเจนขององค์กรร่วมกันนี้ได้เคยถูกสั่นคลอนมาโดยตลอดครับ โดยสื่อมวลชนบางฉบับที่ขาดความเข้าใจลึกซึ้งถึงธุรกิจการค้าปลีกยุคใหม่ที่ได้ออกมาเขียนด้วยความคิดของตนเองว่าการเข้ามาของ 7-Eleven เป็นการทำลายล้างร้านค้าปลีกดั้งเดิมหรือโชห่วยในอดีตหรือเปล่า ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงไปสักหน่อยนะครับ การกล่าวหาแบบนี้เหมือนสงครามเลย ที่ผู้นำและพนักงานทุกคนของ 7-Eleven ต้องต่อสู้และเอาชนะให้ได้เท่านั้นครับ หากจะมองด้วยความเป็นจริงแล้วในช่วง 20 ปีกว่าที่ผ่านมา สังคมไทยนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครับ ซึ่งเป็นไปตามกระแสของโลกทำให้วิถีชีวิตของคนไทยนั้นเนี่ยเปลี่ยนไปตามแบบเป็นเรื่องปกติครับ ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วมีกระแสไง และในเกือบทุกครอบครัวยุคสมัยนี้นะครับที่ต้องพยายามดิ้นรนให้มากขึ้นในการประกอบอาชีพหาเลี้ยงครอบครัวอะไรแบบนี้นะครับ ด้วยวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปทำให้เวลาในการจับจ่ายใช้สอยน้อยลง จึงต้องใช้เวลาให้มีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันครับ ใน1วันนั้นคนส่วนมากจะอยู่นอกบ้านมากกว่าครับทำให้ร้านโชห่วยหรือร้านค้าปลีกดั้งเดิมมักจะตั้งอยู่ในหมู่บ้านหรือชุมชนนั้นต้องขาดลูกค้าเป็นจำนวนมากเพราะผู้คนส่วนมากก็ต้องออกไปทำงานนอกบ้านมากขึ้น หากจะพูดกันตามหลักความเป็นจริงแล้วนับตั้งแต่ 7-Eleven เข้ามาเปิดบริการทำให้ร้านโชห่วยนั้นตื่นขึ้นมาทันโลกครับและก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีโชห่วยมากมายที่ปรับตัว ปรับกลยุทธ์และประสบความสำเร็จมากมายด้วยซ้ำครับที่เด่นชัดสุดก็คือโครงการที่เข้าไปช่วยการจัดอบรมสัมมนาร้านโชห่วยอย่างต่อเนื่องโดยผู้บริหารมืออาชีพระดับสูงหลายท่าน เพื่อช่วยยกระดับการทำงานให้มีประสิทธิภาพ คงจะสวนทางกับคำกล่าวหาลอยๆที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีครับ รวมถึงหากคนที่รู้จริงด้านการค้าจะรู้ดีว่า 7-Eleven นั้นไม่ใช่คู่แข่งของร้านโชห่วยเลย เพราะหัวใจหลักของ 7-Eleven มุ่งเน้นไปที่บรรดาอาหารและของใช้ในบ้านที่มีผู้บริโภคที่อาจจะขาดมือและมาหาซื้อที่ร้านได้อะไรแบบนี้24 ชั่วโมงอะไรแบบนี้ที่มีการวางขายในจำนวนต่อชิ้นไม่มาก ที่ในยุคนี้ก็เน้นไปที่อาหารและก็พร้อมกินเสียด้วยซ้ำรวมถึงราคาสินค้าใน 7-Eleven เนี่ยแม่งแพงรวมถึงราคาสินค้าใน 7-Eleven เนี่ยแพงกว่าสินค้าในร้านโชห่วยด้วยซ้ำและการตั้งร้านค้าของ 7-Eleven ทุกสาขานั้นจะเน้นทำเลทองตามถนนหรือชุมชนใหญ่ๆ ไม่ได้ไปอยู่ในหมู่บ้านเลยตามตอกซอกซอยแต่อย่างใดก็ไม่มีนะครับ หากจะมองกันลึกๆแล้ว การที่ร้านโชห่วยพบกับการล่มสลายนั้นเป็นจำนวนมากนั้นก็ยังมีอีกหลายสาเหตุหลายปัจจัยครับ เช่น การเข้ามาของห้าง Discount Store ยักษ์ใหญ่ที่ต่างชาติรุกเข้ามาในธุรกิจอย่างหนักตั้งแต่ปี 2540 นู่น โดยใช้กลยุทธ์ที่ชาญฉลาดเช่น การลดราคามากกว่า การทำระบบสมาชิกมีการผูกพัน การทำโฆษณาอย่างมีประสิทธิภาพ การกระจายสาขาทุกมุมเมือง และยังขยายลงไปในไซส์ขนาดเล็กครอบคลุมไปทั่วเมืองไทย การไม่เอื้ออำนวยในด้านกฎหมายค้าปลีกที่ภาครัฐกำลังเร่งแก้ไข ความไม่เป็นธรรมนี้ยังล่าช้ามากไม่ทันการ การไม่ปรับตัวเข้ากับสังคมที่เปลี่ยนแปลงของร้านโชห่วยบางรายที่ยังคงยึดติดกับการค้าเก่าๆตั้งแต่ในอดีตที่ยังคงเชื่อว่าร้านของตนนั้นยังสามารถกุมหัวใจของลูกค้าได้ ถึงแม้จะมีสินค้าที่เก่าหรือไม่ตรงยุคสมัยไม่ตรงกับความต้องการของลูกค้าการบริหารจัดการภายในร้านมักจะ ยึดตัวเองหรือเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลครับเอาความไม่ชอบส่วนตัวมาเป็นที่ตั้งลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อจะชอบหรือไม่ชอบไม่ค่อยจะสนใจเลยรวมถึงการบริการที่ไม่พัฒนาของตนเองและการบริการตามขึ้นมาซึ่งบางรายอาจจะยังขาดความเข้าใจในสิ่งที่ผู้ดำเนินธุรกิจการค้าปลีกและค้าส่งในยุคใหม่ต้องเรียนรู้อย่างไม่หยุดยั้งถ้าร้านโชห่วยรายใดไม่มีความเข้าใจและพัฒนาควบคุมไปกับวิถีชีวิตใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแล้วไซธุรกิจเหล่านั้นจะล่มสลายไปเองโดยที่อาจจะไม่ต้องมีคู่แข่งหรือใครคอยทำลายด้วยซ้ำประเภทแพ้ภัยตัวเองโดยไม่รู้ตัวสิ่งเหล่านี้คือปัจจัยสำคัญมากที่ร้านโชห่วยล่มสลายในวันนี้ซึ่งพูดตามความจริงที่เห็นนะครับไม่ได้มาเขียนยกยอ 7-Eleven แต่อย่างใดการเข้ามาของ 7-Eleven เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยพอดีครับด้วยวิสัยทัศน์อันยอดเยี่ยมของคุณธนินท์ เจียรวนนท์นะครับผู้นำแห่งเครือ CP ที่เดินไปต่างประเทศบ่อยครั้งครับและเห็นกระแสความเปลี่ยนแปลงของโลกอีกทั้งยังเชื่อว่ากระแสเหล่านั้นจะต้องมาถึงเมืองไทยแน่นอนจึงตัดสินใจนำ 7-Eleven หรือร้านโชห่วยติดแอร์อะไรครับยี่ห้อนี้เข้าสู่เมืองไทยภายใต้ร่มเงาของเครือ CP ครับซึ่งในขณะนั้นธุรกิจค้าปลีกใหม่นี้ก็มีหลายธุรกิจได้นำเข้ามาเปิดหลายยี่ห้อด้วยกันก่อนหน้า 7-Eleven ด้วยนะครับแต่ทำไมไม่ประสบความสำเร็จเท่าครับเรื่องนี้น่านำมาเป็นกรณีศึกษาเช่นกันเนาะในช่วงสมัยแรกนั้น 7-Eleven เป็นของใหม่สำหรับคนไทยแม้จะได้รับความนิยมพอสมควรแต่ก็เจอปัญหามากมายครับโดยเฉพาะการขยายสาขานะครับการบริหารสินค้าคงคลังอะไรอย่างเงี้ยพนักงานประจำร้านนะครับแต่เมื่อคุณก่อศักดิ์เนี่ยได้ถูกดึงตัวมาบริหารเนี่ยก็สามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้ครับและด้วยการทำงานที่มีเป้าหมายและอุดมการณ์ที่เด่นชัดนะครับรวมกับฝีมือในการบริหารงานสไตล์ตะวันออกประสานตะวันตกจึงทำให้ 7-Eleven เนี่ยเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเคียงคู่กับสังคมไทยครับซึ่ง 7-Eleven เนี่ยก็ได้พิสูจน์ถึงการมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการทำธุรกิจดังกล่าวมาแล้วตั้งแต่ต้นนะครับแม้จะถูกโจมตีบ่อยครั้งมาจากสังคมการค้าปลีกทุกรูปแบบในฐานะร้านอิ่มสะดวกอันดับหนึ่งของไทยนะครับในฐานะร้านอิ่มสะดวกอันดับหนึ่งของไทยนะครับแม้ถ้าผมเปิดอะไรสักอย่างหนึ่งก็คงอยากจะแบบขอพูดในฐานะกาแฟอันดับหนึ่งของไทยขอพูดในฐานะร้านแอร์อันดับหนึ่งของไทย <laughs> คงจะเท่น่าดูนะครับในฐานะร้านอิ่มสะดวกอันดับหนึ่งของไทยที่ได้รับความนิยมและประสบความสำเร็จทางธุรกิจมากที่สุดจนกลายเป็นตำนานหน้าหนึ่งของวงการธุรกิจการค้าปลีกของเมืองไทยที่ถูกยกย่องว่าเป็นหัสจรรย์ค้าปลีกยุคใหม่ครับด้วยความมุ่งมั่นของเหล่าพนักงานทุกคนภายใต้การมีจุดเป้าหมายร่วมกันนะครับหรือความชอบธรรมที่เรากำลังพูดถึงอยู่นั่นเองครับในตำราพิชัยสงครามซุนวูนะครับเปรียบเทียบกับข้อนี้ได้เป็นอย่างดีเลยเนาะอีกทั้งเชื่อได้ว่า 7-Eleven ภายใต้การนำของคุณก่อศักดิ์นะครับเจ้าของรางวัลผู้บริหารสูงสุดยอดเยี่ยม Best CEO Award ครับประเภทตลาดหลักทรัพย์ประจำปี 2010 นะครับและอีกหลายรางวัลคนนี้นะครับที่ ในปัจจุบันผมไม่ทราบจริงเพราะว่าอ่านตามหนังสือเท่านั้นเนาะใครที่ทราบก็เขียนบอกไว้ได้นะครับคงไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่ความสำเร็จที่เราเห็นในปัจจุบันนี้เท่านั้นครับแต่ยังคงพากองทัพที่ชื่อ 7-Eleven เดินรุดหน้าเติบโตไปอย่างไม่หยุดยั้งครับด้วยสินค้าและบริการที่มีคุณภาพภายใต้การบริหารงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพด้วยระบบงานที่ทัดเทียมระดับสากลและคนคุณภาพครับตามแนวทางเป้าหมายที่ชัดเจนต่อไปอย่างแน่นอนมากขึ้นครับสำหรับองค์กรใดหน่วยงานใดหรือการที่จะทำธุรกิจใดก็ตามขอโปรดอย่าลืมว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องมีก่อนที่จะร่วมกันทำการใดก็ตามซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดเหนืออื่นใดต้องมีเป้าหมายหรือวิสัยทัศน์พันธกิจอุดมการณ์ที่ชัดเจนร่วมกันเป็นเข็มทิศในการทำธุรกิจเพื่อไม่ให้ผิดทิศทางครับซึ่งทิศทางที่ถูกต้องสำคัญกว่าความเร็วครับโอ้โหคำนี้เด็ดจริงๆครับฟังอีกทีทิศทางที่ถูกต้องสำคัญกว่าความเร็วครับเพราะว่าถ้าเรามีทิศทางที่ถูกต้องเนี่ยเราไปช้าหรือเร็วเนี่ยยังไงมันก็ถูกเนาะแต่ถ้าเร็วเนี่ยแล้วผิดทางเนี่ยมันเร็วไปก็เท่านั้นนะและเพื่อหล่อหลอมให้พนักงานทุกคนเกิดความสมัครสามัคคีนะครับและช่วยนำพาองค์กรนั้นไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่สมกับความตั้งใจเหมาะอย่างยิ่งในการทำธุรกิจการค้ายุคใหม่ที่ต้องพบกับการแข่งขันสูงทุกชั้นเชิงและเล่ห์เหลี่ยมที่คู่แข่งถล่มเข้ามารวมถึงต้องเร่งพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งแล้วพลังแห่งความสามัคคีการรวมกันเป็นหนึ่งเดียวหรือเรียกกันในปรัชญาธุรกิจว่า all for one one for all นั้นสำคัญมากเพราะพลังแห่งความสามัคคีเกิดขึ้นที่ใดณที่แห่งนั้นจะมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ตามมาอย่างแน่นอนครับ